ซึ่งประชาชนภายในซอยลาดปลาเค้า เจ็ดสิบสอง ที่บ้านถูกแรงระเบิดได้รับความเสียหายนะคะ ก็เปิดใจถึงแม้ว่าจะรอดชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ว่าความรู้สึกก็เหมือนกับตายทั้งเป็นทีเดียว เพราะว่าตอนนี้บ้านก็เปรียบเสมือนสมบัติที่มีค่ามาตลอดทั้งชีวิตตอนนี้ก็ไม่เหลือแล้วนะคะ
ค่ะ
ถูกแรงระเบิดพังเสียหายไป ติดตามได้จากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
สภาพบ้านเรือนของประชาชนที่พังเสียหายไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ หลังคาเรือน ภายในซอยลาดปลาเค้า เจ็ดสิบสอง เกิดขึ้นเพียงชั่วเสี้ยววินาที หลังจากที่เจ้าของร้านรับซื้อของเก่า ภายในซอยแห่งนี้ ตัดสินใจผ่าลูกระเบิดทางอากาศขนาด ห้าร้อย ปอนด์ หลังรับซื้อระเบิดมาจากคนงานชาวกัมพูชาที่ขุดพบในดิน นางอารีนุชเทศ หนึ่งในครอบครัวที่ได้รับความเสียหายยอมรับ ว่าแม้เธอกับบุตรชายจะรอดชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้แต่บ้านซึ่งเปรียบเสมือนเป็นสมบัติที่สำคัญที่สุดในครอบครัว ก็ถูกแรงระเบิดทำลาย จึงทำให้เธอไม่ต่างจากคนสิ้นเนื้อประดาตัว แม้เรื่องที่เกิดขึ้นจะเป็นเพียงอุบัติเหตุ แต่ก็อยากให้เจ้าของร้านรับซื้อของเก่า มีความรับผิดชอบมากกว่านี้
มันมันพูดไม่ออกเหมือนกันนะ เพราะว่าตอนที่ลูกโทรไปบอกนี่มันแบบมันตื้อเลยมันไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอะเสียใจค่ะ ครั้งแรกในชีวิตเลยไม่เคยเจอแบบนี้เลย แต่ลูกก็เลยโทรไปบอก ว่าแม่บ้านเราหลังคาพังหมดอ้าวก็ตกใจอ้าวทำไมถึงพังอะลูก พี่เคยเห็นเคยได้ยินข่าวและเคยได้อ่านข่าวนะ พวกที่รับซื้อของเก่า แล้วก็ไปรับซื้อระเบิดมาแล้วความที่รู้เท่าไม่ถึงการเนี่ยมันถึงเนี่ยมันทำให้คนอื่นได้รับความเสียหายอย่างเงี้ย ก็อยากให้เขารับผิดชอบในส่วนที่เขาทำตรงนี้ค่ะ แต่ที่ตอนนี้ เราต้องหาเงินมาซ่อมบ้านอ่ะ คือไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ
ส่วนบ้านหลังนี้ซึ่งอยู่ในซอยเดียวกัน แต่อยู่ห่างจากแนวรัศมีระเบิด ทำให้ได้รับความเสียหายเพียงเล็กน้อย แม้เจ้าของบ้านบอกว่าโชคดีที่บ้านไม่ได้รับความเสียหาย เหมือนกับบ้านหลังอื่นที่อยู่ในรัศมีของการระเบิด และยืนยันจะซ่อมแซมอยู่ต่อไป แต่เหตุการณ์แบบนี้ก็ไม่ควรเกิดขึ้นซ้ำอีก
ก็ต้องควรจะรอบคอบกว่านี้ครับในการรับซื้อของเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดแล้วมันก็เกิดการเสียหายมากขึ้นอย่างเงี้ยครับผม ทั้งทรัพย์สินแล้วก็ ความวุ่นวายของของชุมชนด้วยครับผมนะฮะ
ใช่แล้วมันอยู่ในชุมชนด้วย เกิดเหตุการณ์แบบนี้ยังบอกว่าเขาคงจะเลิกทำแล้วมั้งมันมันน่ากลัวน่ะแล้วมันเสียหายกันมีคนล้มตายอ่ะ เราก็เสียใจ
ก็ต้องให้เขามาดูแลดูว่า ค่าเสียเออว่าบ้านช่องเขาที่อยู่แถวนี้มันเสียหายก็ต้องมาดูรับผิดชอบ ต้องมาดูรับผิดชอบของเขาด้วย ทุกหลังเลยเนี่ย สามหลังสามสี่หลังเลยลูกป้านั่นเลย ต้องมาดูรับผิดชอบ
แม้สำนักงานเขตบางเขนจะช่วยเหลือผู้ประสบเหตุด้วยการจัดหาที่พักชั่วคราวให้ แต่สิ่งที่นอกเหนือจากความเสียหายของทรัพย์สินแล้ว คือสภาพจิตใจและความหวาดกลัวของผู้ประสบเหตุ ที่ต้องใช้ระยะเวลาฟื้นฟูให้ดีขึ้น เพราะทุกคนต่างยืนยันว่าเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดในชีวิต เหตุการณ์ระเบิดที่เกิดขึ้นกลายเป็นคำถามของสังคม ถึงความรับผิดชอบของเจ้าของร้านรับซื้อของเก่า ที่ตัดสินใจพาระเบิด เพียงเพราะต้องการพิสูจน์ว่าเหล็กที่รับซื้อซึ่งมีน้ำหนักกว่า สองร้อยสามสิบ กิโลกรัม เป็นเหล็กจริงทั้งหมดหรือไม่ เพราะกลัวจะถูกย้อมแมว ทำให้ต้องเสียเงิน สองพันสามร้อย บาท โดยไม่คำนึงถึงคำเตือนว่าวัตถุชิ้นนี้คือระเบิด จนทำให้ต้องมีผู้เสียชีวิตถึง เจ็ด คน และบาดเจ็บอีกจำนวนมาก